ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับเย่ฮู้พวกมัน เรียกข้าว่าดาวหาง พวกมัน เรียกข้าว่ามังกร พวกมัน ยังไม่มีคำเรียกสำหรับร่างที่แท้จริงของข้างั้นเหรอ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมพบกับรายการ Ap Channel นะครับครับวันนี้มีอยู่เกม LOL Wild Rift กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะกันอีกเช่นเคยและไม่เคยอัด แอล แอล นะครับผมนะครับผมวันนี้มาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Aurelion Sol นะครับผมนะฮีโร่ประเภท mage นะครับผมนะ Aurelion Sol นะครับผมนะเป็น mage ระยะกลางนะครับผมนะเป็น mage ที่สามารถทำ ซี ซี และคาย damage ไปในตัวได้นะครับผมนะจุดเด่นของ Aurelion Sol เนาะวันนี้ครับผมนะผมก็จะมาสอน trick การเล่น Aurelion Sol ฉบับของผมเองนะครับผมนะอาจจะแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ก็แบบอาจจะเหมือนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ <laughs> นะครับผมนะโอเคผมมาอธิบาย Passive Skill กันดีกว่า Passive ของ Aurelion Sol นะครับผมนะ Aurelion Sol ผมจะมีดวงดาวรอบตัวนะครับผมนะสร้างความเสียหายเวทมนต์หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับผมนะหากดวงดาวนี้เอ่อโดนศัตรูหรือ minion ก็ตามนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าเห็นไหมดวงดาวครับผม ดวงดาวที่อยู่รอบตัว Aurelion Sol เมื่อโดนศัตรูก็จะสร้างความเสียหายด้วยนะครับ อ่าสิ่งที่ควรรู้ของ passive ก็คือเมื่อ Aurelion Sol อยู่ในพุ่มหญ้า อยู่ในพุ่มหญ้านะครับผมนะศัตรูก็ยังสามารถเห็น Aurelion Sol ได้ผ่านดวงดาวนะครับผมนะ ศัตรูยังเห็น Aurelion Sol ผ่านดวงดาวได้เนาะก็ อืม Aurelion Sol ก็ไม่ไม่แนะนำให้ซ่อนอยู่ในหญ้าแล้วก็ค่อย gank นะผมไม่แนะนำนะครับ skill ที่หนึ่งครับผม skill ที่หนึ่งของ Aurelion Sol นะครับผมนะ Aurelion Sol นะผมนะจะสร้างดวงดาวเกิดใหม่ขึ้นมานะครับผมนะ ดวงดาวครับผมจะขยายตัวเมื่อพุ่งออกไปนะครับผมสร้างความเสียหายเวทสองร้อยสามสิบหน่วยและ stun เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าห้า วินาทีถึง สองจุดสอง วินาทีขึ้นอยู่กับระยะดวงดาวที่พุ่งออกไปนะครับผมนะ ซึ่งถามว่าเอ้ยระยะดวงดาวที่พุ่งออกไปคืออะไร ระยะดวงดาวที่พุ่งออกไปก็คือยิ่ง Aurelion Sol นะผมเดินนะครับผมนะผ่านนี่เดินคู่กับดวงดาวที่เกิดใหม่ผมดวงดาวเกิดใหม่ก็จะยิ่งวงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ ยิ่งวงใหญ่เท่าไหร่ stun ก็ยิ่งนานเท่านั้นนะผมนานสูงสุด สองจุดสอง วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับผมนะนี่ น่าเห็นไหมโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ซึ่งเราสามารถถ้าผมนะทำให้ดวงดาวนี้มันใหญ่ได้แบบใหญ่แบบใหญ่มากๆได้เลยนะครับผมนะโอเคครับผมนะมาที่ skill สองกันนะครับผมนะ skill สองของ Aurelion Sol นะผม skill ติดตัวของ skill สองก็คือเอ่อดวงดาวที่อยู่รอบตัว Aurelion Sol นะครับผมนะจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วยนะครับผมนะส่วนเมื่อกดใช้นะครับผมนะดวงดาวก็จะขยายใหญ่ขึ้นอย่างนี้เป็นเวลา สาม วินะครับผมนะอ่านะครับผมนะสร้างความเสียหายครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หน่วยนะครับผมนะและพวกมันก็จะโคจรเร็วขึ้นด้วยนี่เห็นไหมมันจะโคจรเร็วขึ้นด้วยนะครับผมนะเป็นเวลา สาม วิเนาะสร้างความเสียหายด้วยโอเคเมื่อกดใช้อีกทีนะครับผมนะเมื่อกดใช้อีกทีผมดวงดาวก็จะกลับมาใส่ Aurelion Sol และ Aurelion Sol จะได้รับความเร็วทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็ผลผลจะค่อยๆลดลงลดลงภายใน สอง วินาทีนะครับผมนะประมาณนี้เนาะสำหรับ skill นี้ skill นี้ครับผมนะสามารถ combo กับ skill หนึ่งได้โดยการทำอย่างนี้ครับจึ๊บทำให้ศัตรู stun ฮะแล้วก็ combo กันอ่าอย่างนี้นะครับผมนะ <coughs> damage จะค่อนข้างที่จะเออแรงนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคผมนะมาอยู่กับ skill สามของ Aurelion Sol กันนะผมนะ Aurelion Sol นะครับผมนะจะได้ค่อยๆได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะหากตัวของ Aurelion Sol เดินในทิศเดิมนะครับผมนะก็คือเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับผมนะ Aurelion Sol ก็จะรับได้รับ buff ความเร็วนะครับผมนะค่อยๆได้ buff รับความเร็วเออ <laughs> ลิ้นพันนะครับผมนะ <coughs> โอเคครับผมโอเคผม skill ที่สามเมื่อกดใช้นะผมนะ Aurelion Sol ผมจะบินออกไปนะครับผมนะจะเข้าสู่โหมดบินนะครับผมนะเป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับผมนะนี่มันก็จะ Aurelion Sol ก็จะบินอย่างนี้นะครับผมนะหาก Aurelion Sol ได้รับความเสียหายนะครับผมนะ Aurelion Sol ก็จะหยุดบินทันทีนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นความเสียหายจาก creep จากป้อมหรือจากแชมเปี้ยนของศัตรูก็ตามนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะสำหรับ skill นี้ที่การใช้ skill สามนะผมนะสามารถ combo กับ skill หนึ่งได้อย่างนี้ครับโดยการปล่อยพุ่งออกไปแล้วก็สร้างดวงดาวเกิดใหม่เห็นไหมฮะดวงดาวเกิดใหม่จะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะผมเมื่อถึงศัตรูกดหยุดใช้กดอย่างนี้อ่าบางคนอาจจะดูไม่ทันนะผมเดี๋ยวจะเอาใหม่นะครับก็คือเราปล่อย skill สามไปใช่ไหมให้มันแบบให้ Aurelion Sol พุ่งไปสมมติอันนี้ Aurelion Sol พุ่งไปอยู่ฮะเมื่อ stun เสร็จแล้วก็ให้สร้างดวงดาวนี่ผมให้ดวงดาวมันหมุนรอบตัวเองด้วย skill สองนะครับประมาณนี้นะครับผมนะยิ่งวงใหญ่ครับผมมายิ่งวงใหญ่ stun ยิ่งนานนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคผมมาอยู่กับ skill ultimate ของ Aurelion Sol นะครับผมนะ Aurelion Sol นะครับผมนะจะพ่นเปลวไฟแห่งดวงดาวสร้างความเสียหาย สามร้อยห้าสิบ หน่วยและ slow ศัตรูเป็นเวลาหกสิบวินาที skill นี้นะครับผมมี สอง ระยะนะครับผมนั่นก็คือระยะปลายครับผมนี่ผมจะสร้างความเสียหายเฉยๆนะครับระยะปลายนะผมนะท่านผู้ชมสังเกตดีๆฮะว่า Aurelion Sol จะมี skill ulti สองระยะนะครับผมนะ <coughs> หากศัตรูอยู่ในระยะนี่ครับผมระยะใกล้ๆ Aurelion Sol ครับผมศัตรูจะโดนดันออกไปครับผมสุดระยะก็คือระยะตรงเนี้ยเห็นไหม <coughs> ไหนมองให้ผมศัตรูจะโดนดันออกไปนะผมนะโอเคซึ่ง skill นี้ครับผมสามารถ combo กับ skill ที่สองของ Aurelion Sol ได้ฮะเพราะว่าเพราะว่าอะไรหรอมาดูกันฮะ เห็นไหมฮะ ระยะการดันนะผมนะระยะการดันศัตรูออกไปผมจะเท่ากับระยะของดวงดาวที่นะผมโคจรรอบ Aurelion Sol ด้วย skill สองนะครับผมนะมันจะใหญ่พอดีนะครับผมนะสามารถ combo กันได้นะครับและนี่ก็คือ trick การใช้ ulti ของ Aurelion Sol นะครับ ก็คือ แฟดไปข้างหลังฮะดันศัตรูเข้าป้อมแล้วก็นี่ครับผม combo ประมาณนี้ครับผม นะหากศัตรูอยู่หน้าป้อมนะครับผมนะก็จะเป็น trick การเล่นอันนี้เป็น trick การเล่น Aurelion Sol ของผมนะฮะในกรณีที่ศัตรูเป็นตัวที่แบบมี mobility ค่อนข้างสูงนะผมนะเราก็จะทำการใช้ skill หนึ่งเพื่อ stun ศัตรูก่อนนะครับอย่างนี้ เข้าไปข้างหลัง ulti แล้วก็อย่างนี้ฮะ ครับผม ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ ultimate ของ Aurelion Sol เนาะ อันนี้ก็จะเป็น combo คร่าวๆของ Aurelion Sol นะครับในกรณีที่ศัตรูอยู่กันเป็นฝูงเนาะ นะประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือแค่เลือดเหลือนิดเดียวผมสามารถใช้แฟลช และ ulti ได้เพื่อต่อระยะการใช้นะครับผมนะ ซึ่งแน่นอน เอ่อ ulti ของ Aurelion Sol นะครับผมนะไม่ได้มีดีแค่การดันศัตรูนะครับคือสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างรุนแรงนะผมว่าและนี่เป็นกรณีที่ศัตรูมี skill หนีค่อนข้างเยอะนะครับเราสามารถทำ damage ได้นะครับผมนะอย่างนี้ นะครับผมนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมนะ flash flash เข้าไป skill หนึ่ง นะผมอย่างนี้นะฮะแฟดเข้าไป skill หนึ่งเพื่อโดน stun หากไม่มี ulti ก็ใช้ skill สองไปเลยนะฮะ แต่ถ้ามี ulti flash เข้าไป stun ulti skill นะครับผมนะ มันก็จะสร้างความเสียหายค่อนข้างที่เยอะๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับ Aurelion Sol นะครับผมนะก็ไปดูในเกมกันเลยครับผม โอเคมาอยู่กันในเกมนะครับผมนะกับ Aurelion Sol นะครับผมนะก็ วันนี้นะครับผมนะก็ตอนนี้ผมเจอเอเวอรีนนะครับผมนะเป็นตัวละครที่เพิ่งโดนอ่า buff มานะครับผมนะก็ค่อนข้างเห็นที่จะเยอะกันเลยทีเดียว นะครับผมนะก็ ส่วนตัว Aurelion Sol ผมเป็นตัวที่สามารถกดเอเวอรีนได้นะครับผมนะก็นั่นแหละด้วย skill สองผมจะอัพเป็น skill สองนำก่อนนะผมเวลาเคลียร์ creep จะได้แบบเคลียร์ได้เร็วเนาะเห็นไหมฮะ อ่า combo Aurelion Sol ผม skill หนึ่งแล้วก็ skill สองครับผมนะตาม step นะครับ ก็กดดันเอเวอรีนไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็เช็คของตลอดเวลานะครับผมนะเช็คเงินเช็คของนะครับผมอันนี้เอเวอรีนมี skill สองนะ สามารถ charm เราได้ผมเห็นไหมเราก็สวนได้ผมนะเห็นไหม เห็นไหมครับว่าเลือดเอเวอรีนกับเลือดของเรานี่ต่างกันมากเลยนะครับผมนะคือผมกดเอเวอรีนตานี้ยับเลยนะครับผมนะเดี๋ยวก็จะไปดูไฮไลท์ต่างๆของผมแล้วกันนะครับผมนะโอเค ในจังหวะนี้นะครับผมนะผมเห็นศัตรูครับผมนะกำลังสู้กับเพื่อนของเราอยู่นะครับผมนะผมก็เลยใช้ skill สามของ Aurelion Sol ในผมในการบินไปช่วยเพื่อนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมอ่าแต่อันนี้ศัตรูเลือดเหลือน้อยผมผมทำการแฟดเข้าไปแล้วก็กด ulti นะครับผมนะเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นฉากเดิมๆนะครับผมนะที่ผมไป gank บนอีกแล้วนะครับผมนะคือเพื่อนตอนนี้ผมเพื่อนกันเพื่อนกำลังอ่าบวกกันนะครับผมเห็นไหมครับผมว่าผมเอา skill หนึ่งของ Aurelion Sol ที่วงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เอาไปแบบดักหน้าศัตรูครับผมเพื่อไม่ให้ศัตรูเดินเข้าป้อมเนาะ แล้วผมก็จะทำการปิด job นะครับผมนะเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ fight ในตอนนี้นะอ่าได้ double kill ด้วยนะครับผมนะ ตัดมาตอน fight กันตรงด้านล่างกันดีกว่านะครับผมนะตอนนี้ผมผมเห็นมาสเตอร์ยีนะครับผมนะกำลังสู้กับวูคองของเราอยู่เนาะเราก็ทำการ skill หนึ่งไป stun ศัตรูแล้วก็ ulti นะครับผมมาเห็นไหมครับว่า Aurelion Sol ผม ulti ของมันไม่ได้มีแค่ไว้ดันนะครับผมนะ damage ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะครับผมนะ อ่าต่อไปนี้ครับผมผมก็เจอเอเวอรีนนะครับผมเอเวอรีนนี่เลือดค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมนะ อ่าวูคองเราทุบไปเอเวอรีนใช้ skill ulti หนีครับผมนะแต่เราแฟดเข้าไปแล้ว skill หนึ่งครับผม แต่ไม่โดนนะฮะแต่ถามว่าทำไมผมถึงกล้าเข้าไปผมพอดีมีเพื่อนมารับไว้ผมผมเห็นในแผนที่เนาะว่าเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนมารับอยู่นะผมก็เลยเข้าไปเลยนะครับผมนะ ครับผมฉากนี้นะครับผมนะผมเห็นเพื่อนกำลังบวกกันที่เลนกลางนะครับผมนะผมเลยทำการตัดสินใจใช้ skill สามเพื่อบินไปช่วยเพื่อนนะครับผมนะ อ่าแล้วผมก็ทำการกด skill หนึ่งเพื่อทำการเลี้ยงวงให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมนะ อ่าเห็นไหมมันค่อนข้างที่ใหญ่เนาะฆ่ายาสึโอะไปหนึ่งครับผมแล้วก็ต่อเอเวอรีนไปเรื่อยๆนะครับผมนะเห็นไหมครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เนี่ยผมผมก็ไล่เอเวอรีนไปเรื่อยแล้วผมก็ใช้ skill หนึ่งดักนะผมนะเพื่อไม่ให้เอเวอรีนกลับบ้านนะครับผมนะแล้วผมก็ kite kite ด้วย skill ด้วย skill สองนะครับผมนะจนเอเวอรีนตายเนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ มาดูช็อตขึ้นบ้านของ Aurelion Sol กันนะครับผมนะ Aurelion Sol นะครับผมนะช็อตขึ้นบ้านวิธีการขึ้นบ้านคือเนี่ยผมกด skill สามแล้วก็กด skill หนึ่งตามนะผมนะเห็นไหมว่าเพื่อนกำลังอยู่บ้านบ้านของศัตรูนะผมนะแต่ดูวงของเราสิฮะ เห็นไหมฮะค่อนข้างที่ใหญ่มากๆเลยครับผมนะทำให้ศัตรูแบบไม่กล้าเข้ามาแบบมากันนะครับผมไม่กล้าเข้ามาในวงเรานะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ damage เราค่อนข้างจัดนะครับผมนะและเพื่อนเราก็เก็บงานไปอารมณ์เหมือนเป็นการไล่ศัตรูให้ไปหาเพื่อนประมาณนั้นครับผมนะอันนี้ผมก็ทำการเก็บยาสุโอะครับผมแบบชิวๆครับผม นี่นะครับผมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมวิธีการขึ้นบ้านของ Aurelion Sol นะครับผมนะก็คือพยายามเลี้ยงวงให้มันใหญ่ นะครับผมนะเพื่อให้แบบศัตรูมันพยายามแบบไม่อยู่ในวงของเราคือเดินออกจากวงของเรานะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Aurelion Sol นะครับผมนะ โอเคผมนะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับเย่ฮู้ไปละเย่ฮู้